ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง เมียหลวง บทที่ 127 ถึงบทที่ 129 บทที่ 127 ปีนั้นทำไมเจ้าถึงได้ไล่หงฉุยกลับบ้านกัน ฉีเสวียนถามขึ้นมาขณะกู้ชิงจูเก็บยา กู้ชิงจูมองเขาปราดหนึ่งแล้วถอนหายใจลึก แม่ท่านหนีบนิ้วมือของนางจนขาดสกุลฉีไม่เลี้ยงคนว่างงานข้าจึงให้เงินนางก้อนหนึ่งแล้วให้นางกลับบ้านไปฉีเสวียนนั่งลงแล้วหยิบขวดยาขึ้นมามองเมื่อได้ยินก็ชะงักรีบวางขวดยาแล้วไอแห้งๆอ๋อเป็นเช่นนี้นี่เองหลังจากหงฉุยกลับไปแล้วเงินที่ข้าให้ไว้ก็ถูกคนในครอบครัวแย่งไปจนหมดนางถูกขังอยู่ในเล้าหมูกินอยู่กับหมูเป็นครึ่งค่อนปีตอนที่ข้าไปเยี่ยมนางใกล้เสียสติหมดทางรักษาแล้วกูชิงจูบอกจุดจบของหงฉุยในชาติที่แล้วให้ฉีเสวียนฟังฉีเสวียนยิ่งฟังยิ่งรู้สึกในใจนั้นขมปร่าถึงถอนหายใจออกมาตามกันขอโทษด้วยข้าไม่รู้ว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในจวนข้ากูชิงจูร้องเฮ้อเสียงเย็น เรื่องที่ท่านไม่รู้ยังมีอีกมากการที่ในอดีตหงฉุยอยู่ในสภาพน่าเวทนาเช่นนั้นส่วนหนึ่งเกี่ยวพันกับข้าข้าย่อมไม่อยากเห็นนางเดินตามรอยเดิมในอดีตชาติฉีเสวียนกดมือที่กำลังเก็บขวดยาของกู้ชิงจูไว้ วันนี้ท่านแม่ข้ารังแกเจ้าหรือไม่กู้ชิงจูมองมือของเขาพลางส่ายหน้าข้าไม่ใช่เด็กไม่รู้ความในวันวานอีกแล้วเมื่อก่อนข้าคิดแต่จะทำให้ท่านแม่พอใจ ต่อให้นางทำนิ้วของหงฉุยขาดข้าก็ไม่กล้าทะเลาะกับนางสักครึ่งประโยคแต่ตอนนี้เนี่ยหรือข้าไม่ขออดทนกับใครหน้าไหนทั้งนั้นจะพูดอะไรก็จะพูดเกรงแต่ว่าตอนนี้ท่านแม่คงเกลียดข้าจะตายอยู่แล้วกระมัง แม่ข้าบางครั้งก็เลอะเลือนไปจริงๆมองคนตามความรู้สึกเจ้าอยากจะพูดอะไรก็พูดออกไปให้หมดเถอะแม้นางจะเลอะเลือนแต่ก็ใช่ว่าจะไม่รู้จักผิดชอบต้องมีสักวันหนึ่งที่นางเข้าใจเจ้าต่อให้นางไม่เข้าใจเจ้าก็ยังมีข้าอยู่ฉีเสวียนรู้สึกว่าต้องคุยปัญหาเรื่องนี้กับมารดาของตนเองอย่างจริงจังจะให้มารดาทำให้กู้ชิงจูลำบากใจตลอดไปไม่ได้คำว่ากตัญญูที่ผู้น้อยต้องมีต่อผู้ใหญ่เปรียบเสมือนกับภูผาสูงตระหง่านเพียงพอที่จะกดให้คนหายใจไม่ออกหากไม่คิดต่อต้านตนจะเสียเปรียบแต่หากต่อต้านก็จะตกเป็นขี้ปากผู้อื่นถ้าไม่พูดเสียแต่เนิ่นๆต่อให้ชิงจูจะถูกคำว่ากตัญญูกดทับจนลำบากกูชิงจูมองเขาปราดหนึ่งข้าไม่โทษท่านแม่แต่เป็นญาติผู้น้องสองคนของท่านที่ยุยงอ๋อ วันนี้ข้าตบสุดที่รักของท่านไปด้วยนะแววตาสีนิลของกู้ชิงจูทั้งท้าทายและคล้ายจะหยั่งเชิงฉีเสวียนเข้าใจความหมายของนางจึงตีหน้าซื่อตอบตบก็ตบไปสิเดิมทีนางก็มีนิสัยช่างยุยงอยู่แล้วทำไมไม่ตำหนิข้าหรือฉีเสวียนส่ายหน้าไม่ตำหนิเมื่อก่อนข้าไม่เข้าใจเจ้าเจ้าเองก็ไม่ชอบอธิบายแต่ตอนนี้กล้าพูดได้ว่าโลกใบนี้ไม่มีใครเข้าใจเจ้ามากกว่าข้าอีกแล้ว เจ้าอยากทำอะไรก็ทำให้เต็มที่ไม่ต้องคำนึงถึงข้ารู้แต่เพียงว่าอย่างไรข้าก็จะอยู่ข้างหลังเจ้าตลอดไปไม่โกรธอีกต่างหาก กู้ชิงจูตีสีหน้าไม่ถูกคิดจะแย่เสียหน่อยแต่กลับโดนความหนักแน่นมั่นคงของเขาย้อนกลับนางดึงมือออกจากฝ่ามือของฉีเสวียนแล้วหันกลับไปเก็บขวดยาเข้าที่เงียบๆฉีเสวียนปลีกตัวไปยังเรือนใหญ่บ่าวหญิงที่เฝ้าอยู่รายงานว่าโหหูหยินเหนื่อยจึงเข้านอนไปแล้วฉีเสวียนเลิกม่านเดินเข้าไปก็เห็นวินซื่อนั่งอยู่ข้างหน้าต่างเมื่อมองออกไปยังด้านนอกเขาคุกเข่าลงตรงหน้ามารดาอย่างเงียบๆวินซื่อหันมามองก็ตกตะลึงนี่เจ้าทำอะไรรีบลุกขึ้นเร็วพูดพลางเข้าไปประคองฉีเสวียนแต่ฉีเสวียนกลับบ่ายเบี่ยงมือนางท่านแม่มีบางเรื่องที่วันนี้ข้าต้องพูดกับท่านให้ได้สีหน้าเคร่งขรึมของเขาวินซื่อก็พอจะเดาได้แล้วว่าเขาจะพูดเรื่องอะไรจึงสะบัดแขนเสื้อนั่งลงข้ารู้ว่าเจ้าจะพูดอะไรจะมาพูดแทนเมียใช่หรือไม่เรื่องในวันนี้เป็นเพราะข้าคิดไม่รอบคอบทำให้นางได้รับความไม่เป็นธรรมไปบ้างแต่นางก็เอาคืนแล้วนี่มือของซิ่วเหอถูกนางฟาดจนบาดเจ็บข้าให้ซิ่วเหอกับวินจือกลับไปปิดประตูสำนึกผิดทำถึงขั้นนี้แล้วเจ้ายังอยากให้แม่ทำเช่นไรอีกหรือวินซื่อบอกวิธีจัดการของตนให้ฉีเสวียนได้รู้เขาจะได้เข้าใจว่าตนไม่ได้ตั้งใจทำให้ภรรยาของเขาลำบากแต่เกิดจากความเข้าใจผิดนางนึกว่ากู้ชิงจูเข้าใจและจะไม่เอ่ยเรื่องนี้ต่อหน้าบุตรชายอีกคาดไม่ถึงว่าวินซื่อจะประเมินนางต่ำไปท่านแม่กำลังคิดอยู่ใช่ไหมว่าท่านจัดการเรียบร้อยแล้วทำไมชิงจูยังจะบอกข้าอีกน้อยนักที่ฉีเสวียนจะมีท่าทีเช่นนี้แต่ไหนแต่ไรเขาล้วนเคารพมารดาไม่เคยเอ่ยปากคาดคั้นนางแม้สักครึ่งประโยคดังนั้นจึงนับได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองแม่ลูกค่อนข้างดีแต่วันนี้คล้ายจะต่างออกไป กูชิงจูไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นเรื่องในจวนไม่อาจปิดบังท่านแม่และก็ไม่อาจปิดบังข้าได้ด้วยเช่นกันก่อนที่ข้าจะกลับก็มีคนนำเรื่องในจวนไปบอกให้ข้ารู้อย่างละเอียดแล้วข้ารีบกลับมาเพราะกลัวว่าท่านแม่จะทำร้ายชิงจูด้วยอารมณ์ชั่ววูบชิงจูไม่ได้พูดอะไรกับข้าทั้งนั้นวันนี้เป็นข้าที่เข้ามาพูดกับท่านด้วยตัวเองวินซื่อสูดหายใจลึกถามอย่างอดทนเอาละเจ้าพูดมาเถอะถ้อยคำเหล่านี้ก่อนแต่งงานข้าเคยกล่าวกับท่านพ่อแต่ท่านพ่ออาจจะไม่ได้สนใจจะบอกให้ท่านแม่ทราบชิงจูเป็นคนที่ข้าใช้ทั้งเล่ห์กลแย่งชิงนางมานางไม่ยอมแต่งให้ข้าจนถึงขั้นดูแคลนข้าอย่างที่สุดแต่เป็นข้าที่ใช้ชื่อจวนอู่อันโหลอบทำร้ายชายที่หมายมั่นกับนางคนนั้น บีบให้เขาไปถอนหมั้นที่สกุลกู้ คนผู้นั้นถอนหมั้นตอนเช้าข้าก็ไปสู่ขอตอนเที่ยง ชิงจูไม่ยอมแต่งงานกับข้าแต่สกุลกู้กลับยินยอมด้วยการบีบบังคับของข้ากับบิดาของนางชิงจูจึงได้ฝืนใจแต่งเข้าบ้านเราท่านแม่ก็ดูออกว่าข้าชอบนางมากชอบจนถึงขั้นยอมทำทุกอย่างเพื่อนางได้พื้นนิสัยของนางเป็นคนดีเพียงแต่ท่านยังไม่รู้ว่านางมีจิตใจดีมีเมตตาเห็นแก่เพื่อนมนุษย์ดีกว่าสตรีบนโลกนี้คนไหนๆชาตินี้ข้าจะแต่งเพียงกู้ชิงจูคนเดียวข้ากับนางถูกกำหนดเอาไว้แล้วว่าจะเป็นสามีภรรยากันทุกชาติท่านเป็นมารดาของข้าข้าหวังให้ท่านเข้าใจความจริงใจนี้ของลูกขอให้ท่านมอบหัวใจให้นางเหมือนที่ท่านมีต่อลูกได้หรือไม่ฉีเสวียนไม่เคยพูดกับวินซื่อมากมายขนาดนี้มาก่อนวินซื่อเมื่อได้ฟังก็รู้สึกตื้นตันใจยิ่งนักบุตรชายพูดความจริงทุกอย่างให้นางฟังโดยละเอียดแล้วนางจะไม่เข้าใจได้อย่างไรชิงจูไม่ใช่คนใจดำใครดีต่อนางนางระลึกอยู่ในใจเสมอท่านก็เห็นแล้วว่าแม้แต่สาวใช้ที่ปรนนิบัตินางมาหลายปีคนหนึ่งนางยังปกป้องถึงเพียงนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงคนในครอบครัวที่อยู่ด้วยกันทุกค่ำเช้า ข้าเคยรับปากพี่สาวไว้ว่าจะดีต่อนางพี่สาวถึงได้มอบสมรสพระราชทานให้ข้าท่านแม่คงไม่อยากให้ข้าผิดคำพูดกับพี่สาวใช่หรือไม่คำบอกเล่าที่จริงใจของฉีเสวียนทำให้หวินซื่อหวั่นไหวสองตาของนางแดงก่ำปลายจมูกแสบร้อนนางลุกขึ้นประคองฉีเสวียนพลางถอนหายใจเรื่องเหล่านี้หากเจ้าไม่มาพูด ข้าจะรู้เสียที่ไหนความจริงหลังจากวันนี้แม่ก็เข้าใจมาเหมือนกันว่าชิงจูอาจจะไม่ได้ไร้มารยาทและเย็นชาเช่นที่เห็นเป็นข้าที่กล่าวโทษนางเป็นข้าที่หลงเชื่อคำคนอื่นปรักปรำนางข้าคาดไม่ถึงว่าเจ้าจะบอกว่าชั่วชีวิตนี้เขามีนางเพียงคนเดียวคำสัญญานี้งดงามมากแต่หมายถึงอะไรเจ้าเข้าใจจริงๆใช่หรือไม่วินซื่อทอดถอนใจสิ่งที่สตรีคนหนึ่งต้องการมีเพียงเท่านี้เมื่อทุ่มเทหมดใจก็หวังว่าอีกฝ่ายจะเป็นเช่นเดียวกันแต่โลกใบนี้มีบุรุษสักกี่คนที่ทำได้จริงความรู้สึกที่เคยมั่นคงไม่แปรเปลี่ยนเช่นนั้นสุดท้ายมักถูกความงดงามและความสดใสยั่วยวน คำสัญญาในกาลก่อนกลายเป็นเพียงหมอกควันคำสัญญาที่หนักแน่นที่ออกมาจากปากบุตรชายวินซื่อไม่คิดว่าเขาจะเข้าใจจริงๆข้าเข้าใจดีหมายความว่าต่อให้นางแก่ชราความงามร่วงโรยข้าก็จะไม่หมดรักข้างกายข้าจะไม่มีหญิงอื่นอีกชั่วชีวิตนี้มีเพียงกู้ชิงจูเท่านั้นฉีเสวียนตอบคำถามของมารดาอย่างหนักแน่นการที่บิดารับอนุเป็นความเจ็บปวดของมารดาชาติที่แล้วเขาอาจไม่เข้าใจแต่หลังจากผ่านมาพบชาติหนึ่งตอนนี้เขาเข้าใจความคิดของสตรีอย่างหมดจดสิ่งที่สตรีต้องการมีเพียงความรักที่มั่นคงไม่แปรเปลี่ยนใช้ใจแลกใจไม่ว่าชายหญิงต่างก็หวังว่าอีกฝ่ายจะมั่นคงด้วยกันทั้งนั้นแต่โชคร้ายที่โลกนี้ผ่อนปรนกับบุรุษยอมให้มีสามภรรยาสี่อนุได้เมื่อเป็นเช่นนี้ใจที่ให้ไปของเหล่าสตรีจึงกลายเป็นไร้ค่าบุรุษมากมายใช่ว่าจะไม่เข้าใจเหตุผลนี้เพียงแต่ไม่คิดให้มากเพราะพวกเขาพบว่าเขาเพียงตนเมินเฉยชีวิตก็จะมอบสิ่งดีๆให้ แก่พวกเขามากขึ้น สุดท้ายจึงเป็นเพียงการหาข้ออ้างให้กับความเจ้าชู้ของตนเองเท่านั้น ฉีเสวียนเคยทำให้เรื่องเลอะเลือนเหล่านี้มาก่อน เคยรับสตรีเข้าบ้านมามากมายเพื่อทำร้ายคนที่เขารัก แล้วก็มีแต่คนที่เขารัก เท่านั้นที่จะถูกทำร้ายด้วยเรื่องเช่นนี้ หากชิงฉูไม่ได้มีใจต่อเขา ต่อให้เขามีสตรีมากมาย ข้างกาย ดังขนวัว นางก็จะไม่ใส่ใจสักนิด วินซื่อหลับตาลงถอนหายใจอย่างเงียบๆ ชีวิตคนมหัศจรรย์เพียงใด เรื่องที่นางหวังมาตลอดชีวิต แต่ไม่ได้รับจากสามี กลับได้ยินบุตรชายที่ตนให้กำเนิดกล่าวออกมา ในใจทั้งชื่นชม ทั้งจนปัญญา ในเมื่อเจ้าเข้าใจ เรื่องเหล่านี้ข้าก็รู้ว่าควรจะทำเช่นไร วินซื่อตอบฉีเสวียน ฉีเสวียนมองนางอย่างประหลาดใจ ท่านแม่รู้จริงๆหรือ ข้ารู้ ในเมื่อเจ้ามีความรักลึกซึ้งต่อนาง เช่นนั้นก็อย่าลืมคำสัญญาในวันนี้เป็นอันขาด จะวางใจได้ วันหน้าข้าจะไม่ทำให้นางลำบากใจอีก ก่อนหน้านี้เป็นเพราะกังวลว่านางยั่วยวนเจ้า บัดนี้ได้ฟังเจ้าบอกเล่าความจริงจึงได้รู้ว่าทั้งหมดเป็นความผิดของเจ้า ก็เหมือนกับที่พี่สาวของเจ้าพูดไว้นั่นแหละ ในเมื่อเจ้าแต่งงานนางเข้ามา โดยไม่สนใจทุกสิ่ง เช่นนั้นก็จงดีต่อนาง ข้ายอมเชื่อสายตาของเจ้า และจะยอมรับนางด้วยเช่นกัน ต่อให้ฉีเสวียนไม่มาเอ่ยเรื่องเหล่านี้กับวินซื่อ ความเป็นปฏิปักษ์ที่นางมีต่อกู้ชิงจูก็น้อยลงไปมาก เพราะนางพบว่านานมากแล้วที่ไม่มีคนกล้าแสดงตน ออกมาอย่างตรงไปตรงมาเช่นนี้ต่อหน้าตน ไม่รู้เพราะเหตุใด วินซื่อจึงนึกถึง ตอนที่ตนเองเพิ่งเข้าสกุลฉี ความจริงในตอนแรกนางกับฉีเหล่าฟูเหรินไม่ได้เข้ากันได้ดี เช่นที่ร่ำลือกันข้างนอก กลับกันฉีเหล่าฟูเหรินก็เคยเห็นวินซื่อแล้วขัดตามาก่อน ในตอนนั้นเป็นฉีเจิ้งหยางที่ไปพูดกับมารดาของตนในคืนหนึ่งทำให้ฉีเหล่าฟูเหรินยอมรับการมีอยู่ของลูกสะใภ้คนใหม่ ผ่านไปนานหลายปีเหลือเกิน หากไม่ใช่เพราะบุตรชายทำเช่นเดียวกัน วินซื่อก็คงลืมไปแล้วว่าตอนนั้นตนก็เคยถูกชายคนหนึ่งปกป้องมาก่อน แต่น่าเสียดายก็แต่ชายผู้นั้นสุดท้ายก็ทนความยั่วยวนของความงามไม่ไหว สิ่งที่บุตรชายพูดในวันนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะมั่นคงได้ตลอดชีวิตจริงหรือไม่ แต่ไม่ว่าอย่างไร เพื่อความรักอันบริสุทธิ์งดงามของเขา วินซื่อจะไม่สร้างเรื่องทำร้ายเด็กสองคนนี้อีก จบบทที่ 127 ค่ะ และจบเล่มที่ 3 เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อ ในเล่มที่ 4 นะคะ ซึ่งเป็นเล่มสุดท้ายของเรื่องนี้แล้วค่ะกำลังสนุกเข้มข้นนะคะ ฝากติดตามกันต่อเลยดีกว่าค่ะ บทที่ 128 หลายวันมานี้กู้ชิงจูเริ่มอยู่อย่างสงบสุข นางพบว่าหลังจากเกิดเรื่องของหงฉุยท่าทีของวินซื่อที่มีต่อนางก็เปลี่ยนไป ประเดี๋ยวก็ส่งผลไม้กับของว่างตามฤดูกาลมาให้ ครั้นเข้าไปคารวะ วินซื่อก็ต้อนรับนางด้วยใบหน้ายิ้มแย้มราวกับไม่เคยเห็นนางเป็นศัตรูมาก่อน กูชิงจูรู้สึกอึดอัดใจ เพราะวินซื่อในชาติที่แล้วไม่ร้ายก็จริง แต่ก็ไม่ได้ดีต่อนางเช่นนี้ซ้ำยังจู้จี้จุกจิก วันนี้จู่ๆวินซื่อมาเรียกนางพบ แล้วบอกให้เตรียมตัว เนื่องจากฮองเฮาทรงมีพระราชบัญชา ให้วินซื่อกับกู้ชิงจูเข้าเฝ้าพร้อมกันในวังอีก2 วันข้างหน้า เมื่อได้ยินเช่นนั้นฉีเสวียนก็เสนอตัว ขอติดตามไปด้วย เขาโต้เถียงกับมารดาอยู่นาน สายตาของกู้ชิงจูตกอยู่บนร่างของฉีเสวียน ดูเหมือนว่าหลังจากวันนั้นที่ฉีเสวียนไปคุยกับแม่ของเขา วินซื่อก็เปลี่ยนไป นางหันมากล่าวกับกู้ชิงจู ชิงจู เจ้าไปเตรียมตัวเถอะ ไม่ต้องเกรงฮองเฮาทรงอยากพบเจ้า สักครั้งก็เท่านั้น กู้ชิงจูลุกขึ้นยอบกายตอบรับ เจ้าค่ะฮองเฮาทรงอยากพบ ชิงจู แต่ไม่อยากพบข้าหรือ ให้ข้าไปด้วยนะดีแล้ว ฉีเสวียนยังคงยืนกราน วินซื่อทำตาขวางอย่างไม่สบอารมณ์ คนที่ฮองเฮามีพระราชบัญชา ให้เข้าเฝ้าครั้งนี้ล้วนเป็นสตรี นางคิดจะจัดงานเลี้ยงเล็กๆในสวนพฤกษา แม่ก็ไม่เห็นว่าจะมีบุรุษบ้านไหน ไปด้วยสักคน เจ้าอย่าทำตัวเหลวไหลไม่เข้าเรื่อง ข้าแค่พาชิงจูเข้าวัง ยังจะทำนางหายได้หรือ ฉีเสวียนถอนหายใจคารวะแล้วขอตัวออกมาพร้อมกับกูชิงจู ระหว่างทางเดิน ฉีเสวียนเอาแต่มองภรรยาที่ไม่แสดงสีหน้าอะไรอยู่นาน กูชิงจูที่ถูกเขามองจนรำคาญ จึงตัดสินใจเอ่ยปากเสียเอง ท่านมีอะไรจะพูดก็พูดมา ฉีเสวียนหัวเราะ ต้องเข้าวังเจ้ากลัวหรือไม่ จำได้ว่าชาติก่อนเจ้าเคยพบกับพี่สาวของข้าอยู่บ้างนี่ เคยพบ2-3 หน นางเป็นสตรีที่อ่อนโยนคนหนึ่ง กู้ชิงจูตอบอย่างตรงไปตรงมา ฉีฮองเฮาเป็นคนใจกว้าง ในสายตาไม่มีสูงต่ำดำขาว ปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียม โดยเฉพาะกับน้องชายอย่างฉีเสวียน ต่อให้ตัวนางเองตากแดดตากลม ท่ามกลางพายุในวังหลวง ถูกโจมตีทั้งหน้าหลัง แต่ยังคงออกหน้าเพื่อขอความเมตตาให้กับน้องชาย ที่ทำผิดมหันต์คนนี้ ฉีฮองเฮา มีนิสัยรักครอบครัว เหมือนกู้ชิงเสวีย ขอให้เป็นพี่น้องพวกเขายินดีร่วมเป็นร่วมตาย หากตอนนั้นไม่ได้ฉีฮองเฮาคุกเข่า อยู่ในวัง1 วัน 1 คืน ฮองเต้หยวนเต๋อคงประหารฉีเสวียนไปแล้ว ไหนเลยจะมีโอกาสให้เขาแสดงความองอาจกล้าหาญสร้างคุณงามความชอบ ในเวลาต่อมาได้ ดังนั้นในใจคู่ชิงจูจึงเต็มไปด้วยความซาบซึ้งในพระเมตตาของฉีฮองเฮาเป็นอย่างมาก ใช่ เนื้อแท้พี่สาวข้าเป็นคนอ่อนโยน ความจริงชาติที่แล้วนางชอบเจ้านะ นางเคยพูดกับข้าถึงความดีของเจ้ามากกว่า1 ครั้ง เพียงแต่ว่าเวลานั้นข้าไม่รับน้ำใจ ไม่ฟังใส่หูนิสัยของเจ้ากับนางความจริงคล้ายคลึงกันนางมีอะไรมักเก็บไว้ในใจไม่ยอมพูดถนัดแต่ลงมือทำเงียบๆคนเดียวนางจึงถูกโจมตีทั้งต่อหน้าและลับหลังเมื่อฉีเสวียนเอ่ยถึงเรื่องในชาติก่อนก็รู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างยิ่งกู้ชิงจูพอจะรู้ชะตากรรมของฉีฮองเฮาอยู่บ้างตอนที่นางได้อวยยศให้ขึ้นเป็นฮองเฮาว่ากันว่าฮ่องเต้โปรดปรานนางอย่างมากแต่เพราะสกุลฉีมีการเปลี่ยนแปลงภายในอย่างต่อเนื่องเรื่องหลายเรื่องสร้างช่องว่างระหว่างฉีฮองเฮากับฮ่องเต้จนห่างเหินฉีฮองเฮาที่รู้สึกผิดจึงเอาแต่ผลักไสฮ่องเต้ไปให้สนมตำหนักอื่นเหลือใช้ชีวิตอย่างเดียวดายจวบจนกระทั่งฉีเสวียนสร้างชื่อเสียงที่มอเป่ยข่าวคราวแห่งชัยชนะถูกส่งกลับมายังวังหลวงช่วงเวลาที่เหลือในชีวิตของฉีฮองเฮาถึงได้กลับมาดีขึ้นบ้างแต่ความลำบากต่างๆนานาก่อนหน้าที่นางได้พบเจอใครเล่าจะเข้าใจวันนั้นที่ไปคุยกับท่านแม่ท่านพูดอะไรกับนางบ้างทำไมท่าทีของท่านแม่ที่มีต่อข้าถึงได้เปลี่ยนไปมากเมื่อเดินไปครู่หนึ่งกู้ชิงจูถึงได้เอ่ยเรื่องที่รู้สึกข้องใจออกมาสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ตนพยายามมาช่วยชีวิตก็ยังทำไม่ได้ต้องอาศัยคำเพียงไม่กี่ประโยคของฉีเสวียนกลับจัดการได้เมื่อเอ่ยถึงเรื่องนี้ฉีเสวียนก็ยิ้มออกข้าไม่ได้พูดอะไรเพียงบอกนางอย่างหนักแน่นว่าเจ้าเป็นภรรยาของข้าเป็นสตรีที่ข้ารักไปชั่วชีวิตก่อนหน้านี้ข้าเข้าใจผิดนึกว่าเจ้าใช้เล่ห์กลหลอกล่อให้ข้าหลวมตัวแต่งงานด้วยวันนั้นข้าเลยเล่าให้นางฟังทั้งหมดว่าข้าแย่งคู่หมั้นคนอื่นมาอย่างไรบีบให้เจ้าแต่งงานกับข้าอย่างไร ตอนนี้แม่ข้าเกรงว่าในใจคงจะนึกละอายเมื่อพบหน้าเจ้าวันหน้าคงไม่กล้าทำให้เจ้าลำบากใจอีกแล้วกู้ชิงจูมองฉีเสวียนด้วยสีหน้าตกตะลึงฉีเสวียนถือโอกาสนี้ก้าวมาโอบไหล่ของนางแล้วพาเดินอย่ามองข้าเหมือนรักมากเช่นนี้สิข้าเขินเป็นเหมือนกันนะ กู้ชิงจูเงินงงแต่จู่ๆอีกฝ่ายก็โอบร่างเข้ามากอดแล้วโถมน้ำหนักลงบนแผ่นหลังของนางเสียนี่พอคนตัวโตเช่นนี้ฟุบลงมานางก็เหมือนแบกกระสอบข้าวสารต่อให้คิดจะสลัดก็ยังไม่หลุดได้แต่ปล่อยผ่านและเดินลากเขาไปเรื่อยๆเมื่อมองจากระยะไกลจึงมองคล้ายสามีภรรยากำลังหยอกล้อพรบค่ำวันนั้นหวินซื่อนำชุดที่สวมยามเข้าวังมอบให้ลูกสะใภ้เป็นชุดกระโปรงยาวสีแดงหม่นเหลือบทองฉีเสวียนที่ได้เห็นถึงกับร้องออกมาว่างดงามกูชิงจูก็รู้สึกว่างามมากเพียงแต่ว่ากลัวว่าจะหรูหราเกินไปชุดมงคลที่สวมเข้าวังตัดเย็บจากเนื้อผ้าหลายชั้นผู้สวมไม่ต้องเชี่ยวชาญเพราะมีลำดับขั้นตอนก่อนหลังในการสวมชุยเอ๋อที่มาปรนนิบัติฮูหยินน้อยแทนหงฉวีเดินเข้ามาในจวนแล้วคารวะคนทั้งสองทว่ายังไม่ทันได้เข้าใกล้ก็ถูกฉีเสวียนไล่เจ้าไปทำงานของเจ้าเถอะตรงนี้ไม่ต้องชุยเอ๋อมองกู้ชิงจูแวบหนึ่งแต่ไม่กล้าถามหลังจากยอบกายถอยออกไปฉีเสวียนก็ก้าวเข้ามาแทนที่จับไหล่ของนางหมุนไปอีกทางแล้วดันนางเข้าไปในห้องนอนไปเถอะข้าช่วยหรือใครช่วยก็ใส่สวยเหมือนกันกู้ชิงจูตกใจเหมือนกันอะไรท่านทำเรื่องเหล่านี้เป็นเสียที่ไหนอย่ามาก่อเรื่องไปเรียกชุยเอ๋อเข้ามาไม่เช่นนั้นข้าจะไม่ใส่จะทำไม ซื่อจืออย่างข้าปรนนิบัติยังสู้สาวใช้ไม่ได้อีกหรือ วางใจเถอะนะรับรองว่าจะพิถีพิถันอย่างที่สุด ฉีเสวียนผลักกู้ชิงจูเข้าไปในห้อง นางรู้สึกว่าฉีเสวียนไม่ได้มาดี จึงกลับลำทันควัน ไม่ต้องลองหรอก ตอนท่านแม่ตัดชุดข้าก็วัดตัวไปแล้วหนหนึ่งจำได้ว่าพอดี ต้องลอง ฉีเสวียนปิดประตูห้องนอนแล้วลงกลอน กู้ชิงจูรู้สึกได้ถึงความผิดปกติทำไมนางถึงถูกผีบังตา ตามเขาเข้ามาได้นะ จบบทที่ 128 ค่ะ บทที่ 129 เมื่อเทียบกับสีหน้าหวาดระแวงของกู้ชิงจู ฉีเสวียนกลับดูสบายอกสบายใจ เขาก้าวเข้าไปปลดชุดให้นาง นางถูกรุกทั้งบนทั้งล่าง เพียงครู่เดียวเสื้อตัวนอกก็ถูกปลด ฉีเสวียนยังคิดจะปลดเอี้ยมตัวในต่อ แต่กู้ชิงจูห้ามไว้ได้ทัน พอแล้วพอแล้ว ข้าทำเอง ข้าช่วย ไม่ต้อง ไม่ต้องเกรงใจ ข้าใส่เป็นจริงๆ ไม่ได้เกรงใจ บ่ายเบี่ยงกันอยู่หลายครั้ง สุดท้ายกู้ชิงจูก็หอบชุดขึ้นมา แล้วแทรกตัวเข้าไปหลังม่านบังตา ปากออกคำสั่งให้ฉีเสวียนรออยู่ข้างนอก ส่วนตัวเองรีบเปลี่ยนชุดจนมือเป็นระวิง เรียบร้อยแล้วก็เดินออกมาทว่ายังรู้สึกแปลกๆ ฉีเสวียนจูงกู้ชิงจูไปหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ข้าบอกแล้วว่าจะใส่ให้ดู ดูสิ สายรัดชุดข้างหลังยังผูกไม่ถูกต้อง กล่าวจบฉีเสวียนก็เดินอ้อมไปทางด้านหลังกู้ชิงจู นางรีบหมุนตัวตาม แต่ฉีเสวียนไวกว่า เขารั้งสายรัดชุดตรงเอวแล้วรวบไว้ในมือ อยู่นิ่งๆ พอมือของฉีเสวียนโดนเข้าที่เอวของนางก็รู้สึกจักกะจี พยายามหลบไปหลบมาอยู่สองสามหน สุดท้ายก็ถูกฉีเสวียนที่เริ่มหมดความอดทน ใช้สองมือจับนางไว้ ก็บอกว่าอย่าขยับ ผูกสายรัดชุดไม่ได้แล้ว กูชิงจูนิ่งมองตัวเองในกระจก ชุดนี้งามมากจริงๆ สีแดงหม่นช่วยขับสีผิวของนางให้เปล่งปลั่ง ทั้งยังเข้ากับผิวขาวเนียนละเรื่อของนาง อีกทั้งแบบของชุดก็ไม่ซับซ้อน เรียบง่ายดูสง่า ฉีเสวียนนั่งลงข้างหลังกำลังตั้งอกตั้งใจ ผูกสายรัดเอวให้ การเคลื่อนไหวของเขาไม่ว่าจะมองอย่างไรก็ดูเก้ๆกังๆ จนนางอดถามออกไปไม่ได้ ตกลงท่านทำเป็นหรือไม่กันแน่ เป็นสิ เขาตอบอย่างมั่นอกมั่นใจ ผ่านไปครู่หนึ่งเขาก็ยืดกายขึ้น แล้วจับนางหมุนตัวให้มองปมเชือกในกระจก ดูสิ ฝีมือไม่เลวใช่ไหม กูจิงจูหันกลับไปมอง เห็นว่าปมเชือกที่ยุ่งเหยิงเมื่อครู่ดูเป็นระเบียบขึ้นมาด้วยความพยายามของเขา ในใจจึงเกิดความลังเลว่า ควรจะพูดขอบคุณดีหรือไม่ แต่ฉีเสวียนกลับชี้มาที่สาบเสื้อด้านหน้าเสียก่อน ตรงนี้ก็เหมือนจะใส่ไม่เรียบร้อย กูชิงจูก็มองปราดหนึ่ง เรียบร้อยมากแล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้ ใส่ตามมีตามเกิดแบบนี้ ใช้ไม่ได้ ข้าจะทำให้ ฉีเสวียนมีสีหน้าประมาณว่า ไม่รู้จักคำว่าดีกว่านี้หรืออย่างไร กูชิงจูเห็นแก่ที่เขาใส่ใจ จึงปล่อยให้เขาจัดการ ฉีเสวียน ให้กูชิงจูยืนหันหน้าเข้าหากระจกตัวเขายืนอยู่ด้านหลังแต่อ้อมมือมาจับสาบเสื้อด้านหน้าให้นาง ดูท่าทางเชี่ยวชาญภาพในกระจกทำให้กู้ชิงจูรู้สึกกระอักกระอ่วนไม่กล้ามองเงาทั้งคู่ที่ดูเหมือนกำลังกอดกันอยู่ดูสิ เชือกเส้นนี้ต้องสอดผ่านตรงนี้ฉีเสวียนพลิกสาบเสื้อด้านข้างของกู้ชิงจูขึ้นพยายามไม่แตะโดนผิวเนื้อของนางทว่าแค่มือของเขาเคลื่อนไหวบริเวณทรวงอกก็ทำให้นางรู้สึกกระอักกระอ่วนแล้วใบหน้านางแดงก่ำยังไม่ชินกับลมหายใจร้อนๆที่เป่ารดข้างใบหูจู่ๆเขาก็ถามขึ้นเป็นสามีภรรยากันมาตั้งนานทำไมถึงยังเขินอายข้าอยู่อีกเล่ากูชิงจูตกตะลึงเงยหน้าขึ้นมองกระจกจึงได้พบว่าเงาของตนในกระจกนั้นสองแก้มแดงเรื่อ แววตาเต็มไปด้วยความเขินอายทั้งยังดูอ่อนหวานอย่างบอกไม่ถูกฉีเสวียนโน้มศีรษะลงมาข้างกายใช้ดวงตาคมเข้มจ้องประสานกับสายตาของนางในกระจกมุมปากคล้ายจะยิ้มก็ไม่เชิงแววตาของนางเปลี่ยนไปทันทีปล่อยของย้ำใบหูของนางเบาๆทำให้กู้ชิงจูตกใจจนต้องสูดหายใจเข้าเฮือกหนึ่งไม่ปล่อยคำว่าไม่ปล่อยนี้ทำให้กู้ชิงจูขนลุกไปทั่วทั้งร่างลำคอแห้งผากอย่างร้ายกาจบอกให้ปล่อยนางตกใจที่เสียงของตนเองอ่อนโยนกว่าที่ตั้งใจใช่ว่าไม่อยากจะทุบตีเขาแต่ทั้งมือและเท้าราวกับไม่เชื่อฟังคำสั่งร่างกายอ่อนยวบเหมือนของเหลวเสียงเบาๆแบบนี้ฉีเสวียนได้ยินจึงไม่ต่างกับเชิญชวนขอช้อนร่างนางวางไว้นั่งลงบนโต๊ะเครื่องแป้งลูบไหลแก้มนวลแล้วเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้จากนั้นริมฝีปากอุ่นร้อนก็ประทับลงมาความรู้สึกอ่อนหวานทำให้กู้ชิงจูลืมเม้มปากหลบเขาละเลียดชิมนางอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงกดตรงหลังคอนางตกใจจนเผลอเผยอริมฝีปากออกมาเล็กน้อยปล่อยให้เขาฉวยโอกาสที่กดนางแนบกับแผ่นกระจกแล้วสอดแทรกปลายลิ้นเข้ามาอย่างดุดันมือของกู้ชิงจูทุบลงบนบ่าของฉีเสวียนจนปวดมือแต่ไม่ได้ทำให้เขาปล่อยนางได้ร่างของนางอ่อนยวบราวกับก้อนโคลนสุดท้ายได้แต่เอนกายแนบกับร่างของฉีเสวียนอย่างอ่อนระทวยไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ตอนที่รู้สึกตัวราวกับขาดอากาศหายใจฉีเสวียนจึงเมตตาปล่อยเขาลูบแก้มนางเบาๆจุมพิษส่งท้ายอย่างอาลัยอาวรณ์จะทำอย่างไรดีชุดที่เพิ่งจัดไม่เรียบร้อยอีกแล้ว ปากพูดแบบนี้แต่สายตากลับชื่นชมผลงานของตนอย่างพึงพอใจได้ยินเช่นนี้กู้ชิงจูพลันรู้สึกตัว นางดันร่างของเขาออกแล้วก้มหน้าก้มตาวิ่งกลับไปผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังม่านบังลมได้ยินเสียงเขาหัวเราะพลางตะโกนถามขนาดชุดพอดีหรือไม่กู้ชิงจูใบหูร้อนชา ก้าวออกมาจากหลังม่านและพยักหน้าเบาๆ พอดี แต่ข้าว่าสาบเสื้อด้านหน้าควรจะแก้ให้หลวมกว่านี้อีกหน่อย ภรรยาข้าโตขึ้นทุกวันนี้นะ กูชิงจูได้ยินเสียงดังอื้ออึงในหู เลือดทั้งกายมารวมกันอยู่บนใบหน้า คิดว่าจะด่าฉีเสวียนสักยก แต่หาคำที่เหมาะสมไม่เจอ สุดท้ายก็ได้แต่ก้าวหนีออกไปนอกห้องด้วยความรู้สึกอับอายขายหน้า เรื่องในวันนี้ความจริงนางควรจะโกรธเขา เพราะมีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่สอง ที่สาม แต่ในใจของนางกลับรู้สึกว่าวิวอย่างประหลาด นางพบว่าตนเองในตอนนี้ลดความรังเกียจเดียดฉันในตัวของฉีเสวียนลงเรื่อยๆ อาจเป็นเพราะฉีเสวียนในชาตินี้ดึงดันที่จะกอดนางนอนทุกคืน จุมพิตก่อนนอน ยิ่งเป็นเรื่องปกติ หัวใจคนทำมาจากก้อนเนื้อ นางกลัวว่าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปความตั้งใจแรกของตน ที่จะกำจัดฉีเสวียนออกไปจากชีวิต คงมีอันล้มเหลว หากสุดท้ายนางไม่อาจรักษาหัวใจของตนเองไว้ได้ ยอมไว้ใจฉีเสวียนอีกครั้ง ภายหน้านางจะเปลี่ยนเป็นคนที่สูญเสียตัวตนเหมือนเช่นในชาติก่อนหรือไม่ หากเป็นไปได้ นางก็ไม่อยากให้ตนเองต้องตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอีก การเป็นทุกข์เพราะรักไม่ใช่เรื่องที่สนุกเลย ตอนกลับมาในเรือน นางพบว่าฉีเสวียนไม่อยู่ จึงเข้าไปอาบน้ำแล้วคลานขึ้นเตียงนอน ระหว่างสลึมสลือนางพลันรับรู้ว่าร่างทั้งร่าง ถูกดึงเข้าสู่อ้อมกอดที่อบอุ่น กู้ชิงจู ตื่นขึ้นมาอีกหนไม่เจอสามี เห็นแต่กระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งเขียนว่าข้าจะจดจำความทรงจำอันงดงามนี้ไว้ชั่วชีวิต นางเพิ่งเข้าใจคำว่า โกรธจนหน้ามืดเป็นอย่างไรก็ตอนนี้ จบบทที่ 129 ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ